หลวงปู่ทิมวัดละหานไร่จังหวัดระยองครับเมื่อปีพศ .2511 ที่วัดตะพงนอกอำเภอเมืองระยองได้มีพิธีปลูกเสพพระเครื่องรางของขลังหลวงพ่อจันทร์เจ้าวาดวัดตะพงนอกในพิธีนี้ได้นิม,มนต์เกจิอาจารย์มาหลายรูปด้วยกันพร้อมกับหลวงปู่ทิมวัดละหานไร่หลังจากเริ่มพิธีปลุกเสกพระเกจิอาจารย์ท่านต่างๆก็เริ่มนั่งปลุกปลกเสก ในพิธีนี้พระจันทร์รัตผู้ช่วยจเจ้าอาวาสวัดได้นำโอง่งใส่น้ำมนต์มาตั้งไว้แล้วก็นิมนต์หลวงปู่ทิมมาทำการปลูกเศกน้ำมนต์เพียงรูปเดียวท่ามกลางสาธุสิทธิ์ทั้งหลายปรากฏว่าน้ำมนต์ที่มีอยู่ครึ่งโอง่งในโอ่งใบใหญ่นั้นพอหลวงปู่ทิมลงมือปลูกเศษก,ก็เกิดน,น้ำมนต์เดือดแล้วก็ค่อยๆพุ่งสูงขึ้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้พบเห็นเหตุหการณ์หลังจากเสร็จพิธีแล้วน้ำมนต์ก็ถูกชาวบ้านตักแบ่งเอาไปจนหมดสิน้น หลวงพ่อรัตเจ้า